เตรียมอุดมเป็นยังไงบ้างปีนี้
วิทยาศาสตร์ยากแต่ว่าอังกฤษง่ายค่ะ
เลขปานกลางเหมือนข้อสอบเก่าๆเลยค่ะ
โอเคคือพี่เตรียมอะไรให้ก็เอาอยู่หมด
ใช่
ใช่
สวัสดีครับนะฮะขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะฮะในวันนี้นะฮะก็พบกับน้องๆนะฮะทั้งสองคนนะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเบื้องต้นก่อนละกันจ้ะเริ่มที่ด้านนี้เลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชนิดลีนะวงศ์อนันต์ชื่อเล่นชื่ออิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเอมค่ะ
โอเคนะฮะก็เป็นพี่น้องกันแน่นอนแล้วล่ะเพราะพี่ฟังนามสกุลก็ชัดเจนแล้วนะฮะคุณน้องอิ่มและน้องเอมเป็นพี่น้องแบบคลานตามกันมาห่างกี่นาทีคุณน้องจ๋า
2 นาทีค่ะ
ห่าง2 นาทีวันนี้พี่แล้วก็น้องเอมเป็นน้องนะครับอิ่มเอมนะฮะก็วันนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเราอยู่ในบรรยากาศการสอบติดนะครับเข้ามาม.4
ใช่ค่ะ
แล้วนะที่อยากจะได้แล้วตามที่ตั้งใจนะครับก็เป็นไงบ้างปีนี้เริ่มจากของน้องอิ่มก่อนก็ได้อ่ะสอบติดโรงเรียนไหนบ้าง
สอบติดเอ็มวิทกับเตรียมค่ะ
โอเคได้เอ็มวีตัวจริงด้วยได้ TU ด้วยสุดยอดมากนะอ่ะมาฟังนี้จ้า
เตรียมอุดมเอ็มวิทแล้วก็เควิทค่ะ
โอ้โหสามอันเลย TU MWIT KVIS ตัวจริงสามอันเลยก็ยินดีกับพวกเราทั้งสองคนมากเลยแต่ว่านอกจากบรรยากาศยินดีความสำเร็จแล้วจริงๆพี่แอบอยากจะถอดรหัสบางอย่างด้วยเพราะว่าน้องๆแต่ละคนก็มีที่มาที่ไปไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขอเริ่มต้นด้วยคำถามสบายๆก่อนว่าเราเริ่มรู้ตัวตอนไหนว่าเราอยากจะเข้าม.4 โรงเรียนอื่นหรืออยากจะลองไปสอบดูหรืออะไรเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้อ่ะเริ่มที่น้องเอ็มก่อนก็ได้ครับ
คิดว่าน่าจะแบบนั่นแหละก็คือมีเพื่อนไปสอบหลายคนหนูก็เลยแบบเริ่มสนใจอะไรอย่างนี้
บรรยากาศรอบข้างเขาดูแบบว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้ไปสอบกันว่ะ
ใช่ เขาดูแบบคนนี้ก็จะไปสอบเข้าคนนั้นก็จะไปสอบเข้า
แสดงว่าจริงๆตอนม.1 ม.2 เนี่ยอาจจะเฉยๆเลย
ชิวๆค่อนข้างชิว
ชิวๆนะด้วยความที่รู้จักกันมานานพี่ก็เชื่อว่าเราชิวๆนะ <laughs> โอเคแต่ว่าม.3 เริ่มแบบมีบรรยากาศสร้างแบบว่าความอยากไปสอบ
ใช่รอบข้าง
โอเคอันนี้น้องอิ่มว่าไงฮะ
เอมบอกมาค่ะ เอมบอกว่าเนี่ยเออเนี่ยไปสอบกันไปสอบกันก็คือเอมอยากสอบ
อันนี้ชิลกว่าอีกก็คือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยตอนม.1 ม.2 ชิวๆสบายๆน้องมาชวนตัวเจ้ว่าไปสอบไหม
อืม
ประมาณนั้นอ่ะทีนี้พี่ขอ move ไปที่โรงเรียนแรกก่อนนิดหนึ่งที่เราสอบทั้งสองคนเลยนะครับคือเตรียมอุดมแล้วกันนะเริ่มที่โรงเรียนแบบว่าที่สอบช้าสุดแต่ว่าแน่นอนว่าคนสอบเยอะมากๆนะครับให้อิมเอมช่วยหน่อยว่าเตรียมอุดมเป็นยังไงบ้างปีนี้
หนูว่าวิทยาศาสตร์ยากแต่ว่าอังกฤษง่ายค่ะ
วิทย์ยากอังกฤษง่ายโอเค
เลขปานกลางเหมือนข้อสอบเก่าๆเลยค่ะ
โอเคคือพี่เตรียมอะไรให้ก็เอาอยู่หมด
ใช่
ใช่
ทำกันได้แบบว่าเกินครึ่งไหมความรู้สึกเราเกิน
ก็คิดว่าเกินค่ะ
คิดว่าเกินโอเคฟังแล้วอุ่นใจมาก <laughs> แล้วพวกไทยสังคมเป็นยังไงอ่ะ
หนูว่าไทยยากกว่า
ไทยยากกว่า
สำหรับเราว่าไทยยากกว่า
ใช่เพราะเมื่อวานคะแนนหลายวิชาก็ออกแล้ว
อ๋อทีนี้เรื่องบรรยากาศตอนสอบเตรียมอ่ะมันจะมี part แรกกับ part สองใช่ป่ะ
ใช่
อย่าง part แรกทั้งสองคนเลยทำยังไงก่อนระหว่างข้อสอบที่มีไทยสังคมกับเลขมาครับ
หนูทำภาษาไทยก่อนแล้วก็สังคมแล้วก็เลขสุดท้ายค่ะ
ของเราว่าไงบ้าง
ทำเลขครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ไปทำไทยสังคมแล้วก็กลับมาทำเลขข้อที่ยากๆที่ทำไม่ได้ค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันจะมีความไม่เหมือนกันได้แต่ทั้งสองคนเนี่ยพี่จับ sense ได้ว่ามันจะมีบางอย่างร่วมกันอยู่คืออย่างเราทำไทยสังคมก่อนเพราะเหตุผลอะไรล่ะ
มันใช้เวลาน้อยกว่าแบบทำเสร็จแล้วก็แบบโฟกัสกับเลขอย่างเดียวเลย
โอเคซึ่งของน้องอิ่มเนี่ยพี่เห็นเหตุผลในคำตอบของเราเมื่อกี้แล้วเพราะว่าหนูเลือกข้อที่ง่ายของเลขก่อนแล้วก็ไปทำวิชาท่องแล้วค่อยกลับมาเหลือเท่าไหร่ก็ทำข้อยากเท่านั้นจริงๆแสดงว่าคำตอบร่วมกันตรงนี้มันมีเรื่องของการบริหารเวลาถูกป่ะ ความยากของเตรียมที่รุ่นพี่ๆเขาบอกมาและรุ่นเรา TU87 ได้มาเจอด้วยตัวเองว่าเป็นข้อสอบที่เวลามันบีบจำกัดมากมันยากตรงเวลาเนี่ยจริงไหมแค่ไหนความรู้สึกเรา
คิดว่าช่วงบ่ายไม่กดดันแต่ว่าช่วงเช้าก็มีทำไม่ทันบ้างแบบบางข้อ
ประมาณช่วงเช้าเนี่ยคือน่าจะตึงกว่าอีก part หนึ่ง
ใช่ช่วงเช้าแบบตึงกว่า
โอเคของน้องอิ่มว่าไง
ตึงทั้งสองช่วงเลย
ตึงทั้งสองช่วงเลยคือมันยังไงก็แบบว่าเวลารัดอยู่ดี
ใช่
อ๋อโอเคโอเคงั้น part เช้าประมาณนี้ส่วน part บ่ายล่ะเริ่มที่น้องอิ่มก่อนก็ได้ว่า part บ่ายหนูทำอะไรก่อนยังไงบ้างระหว่างวิทย์กับภาษาอังกฤษ
อิมทำภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ไปทำวิทย์ต่อเลยค่ะ
ทำอังกฤษก่อนวิทย์
เหมือนกันค่ะอังกฤษมันง่ายกว่าก็เลยทำให้เสร็จไปเลย
โอเคความรู้สึกนะของเราอังกฤษง่ายกว่าโอเคพี่พอเห็นภาพอยู่ทีนี้ของเตรียมอุดม part วิชาการไปแล้วบรรยากาศเตรียมอุดมแหละ ตอนเช้าวันนั้นคนเยอะคนน้อยที่นั่งนู่นนี่นั่นแอร์ร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ยมีรีวิวให้น้องๆรุ่นต่อไปป่ะ
คนเยอะค่ะแอร์ก็แบบปกติแล้วแบบมันมีที่นั่งแบบสองแบบก็คือแบบเก้าอี้พับกับแบบที่เป็นโต๊ะยาวๆแล้วหนูอะโชคดีได้สอบที่แบบเป็นโต๊ะยาวๆก็คือแบบสบาย
นั่งสบายคือมันรู้สึกแบบ stable ไม่แบบโยกเยกโยกเยก
ใช่ แบบมันเป็นแบบว่าโต๊ะแบบประมาณนี้แล้วก็นั่งสองคน
โอเคโอเคแล้วของเราล่ะเราได้นั่งถือบรรยากาศความรู้สึกเราเป็นไง
เป็น โต๊ะพับค่ะแล้วก็แบบเป็นแถวยาวๆแบบหลายๆแถวแบบคนเยอะๆแล้วก็
อ๋อ อันนี้ก็คือได้ feel โต๊ะเลคเชอร์เลย
ใช่คือ
ซึ่งหนูเขียนมือขวาหรือมือซ้ายอ่ะ
มือขวา
ขอโชคดีมากเลยนะหนูรู้ใช่ไหมว่าโต๊ะเลคเชอร์ของคนมือซ้ายนี่คือแบบหายนะมากๆเลย
ใช่เพราะมันจะแบบ
ลอยๆ โอเคอ่ะบรรยากาศไปแล้ววิชาการไปแล้ว move on ไปต่อที่โรงเรียนที่ทั้งสองคนสอบเหมือนกัน M วิทย์M วิทย์ก็สอบกันตั้งแต่พฤศจิเลยรอบแรกอะไรเงี้ยเนาะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เอ็มวิทมันสอบหลังเควิทก็เลยแบบพอสอบเอ็มวิทก็รู้สึกว่าเออมันง่ายกว่าปีนี้เลขเอ็มวิทแบบง่ายมากแต่ว่าวิทย์อะยากอยู่
โอเคฟังแล้วรู้สึกดีมาก <laughs> ดีฮะที่คนเก็บเลขก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ายังวาได้ไม่ยากนะโอเคฟังเราว่างี้อ่ะหนูว่าไงครับ
ก็คล้ายๆเอมเลยแบบเลขก็คล้ายๆกับที่เรียนกับพี่ป่านแต่ว่าง่ายง่ายกว่า
ง่าย
ง่าย
นี้
กว่า
กว่าอีกพี่สอนทุกอย่างครอบคลุมหมดแล้ว <laughs> โอเคพอง่ายกว่าแล้วมันรู้สึกไงคำว่าง่ายกว่ามันทำให้เรามั่นใจขึ้นไหมหรือเวลาเราเจอไง
ใช่ มันก็แบบอุ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้
ผิดฉบับหรือเปล่า
พอทำวิทย์ก็แบบก็น่าจะถูกแล้ว
โอเคโอเคแสดงว่ายืนยันกับน้องๆให้ทีหนึ่งเลยว่าถ้าคนเก็บเลขมาเลขจะเป็นตัวฐานเป็นช่วยที่ดีเนาะ
ใช่ เอ็มวิทกับเควิทแบบเลขง่ายกว่าทั้งสองโรงเรียนเลย
โอเคอ่ะทีนี้ของ M วิทย์เนี่ยมันแยก part กันอยู่แล้วเนาะ
อืม
เวลามันบีบคั้นอะไรไหมทำทันไหมทั้งเลขทั้งวิทย์เลยก็ได้นะ
เลขทำทันหมดเลยค่ะส่วนวิทย์ก็ไม่มันไม่เชิงทำไม่ทันแต่มันแบบทำไม่ได้มากกว่า
โอเคมันเป็นเหมือนทำไม่ได้อ่ะภาคเราเป็นยังไงความรู้สึก
เลขทำทันประมาณเกินครึ่งแต่ว่าวิทย์ก็
มันมีเวลาแหละ
ทำไม่ได้
แต่คือจะได้ไหม <laughs> โอเคพอเห็นภาพเลย ทีนี้น้องๆฝากถามมาทางบ้านก็อยากรู้มากเพราะว่าหนูสอบโรงเรียน M วิทย์ทั้งคู่ด้วยไอ้ข้อสอบวิทย์ของ M วิทย์ซึ่งเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิทย์แบบวิทย์ประยุกต์ประยุกต์จริง ๆ เลย อยากให้รีวิวให้หน่อยเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าที่น้องๆเขากลัว
ก็มีบางข้อก็คือเขาจะแบบมี paragraph มาให้แล้วก็แบบให้เราตอบ แต่ว่าแบบในคำตอบมันก็แบบไม่ได้แบบขนาดนั้นนะคะ
โอเคก็คือมันเหมือนเป็นการทดสอบสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนและให้ข้อมูลอย่างนั้นไป
ใช่
เพราะงั้นเหมือนบทความเลขเลยไหม feel นั้นปะ
feel นั้นแบบว่ามีบทความมาให้แล้วก็แบบให้ทำ
ให้ทำในช่วงกี่ข้อก็ว่าไป
ใช่
โอเคน้องอิ่มมีอะไรอยากเสริมให้กำลังใจน้องๆอีกไหมว่าแบบบางคนอยากเข้า M วิทย์ไงเออแล้วแบบว่าการจะไปอยู่ใน 240 คนตัวจริงของ M วิทย์ด้วยเนาะสุดท้ายเราผ่านไปได้เนี่ยหนูคิดว่ามันถึงไหมหรือแบบให้กำลังใจน้องๆหน่อยว่าแบบทำยังไงให้มาถึงตรงนี้ได้ มีเทคนิคมีอะไรอยากฝากน้องๆที่แบบอยากเข้า M วิทย์มากๆเลย
ก็เรียนพิเศษเสร็จก็กลับบ้านก็มาทวนที่เรียน แล้วก็อ่านหนังสือเองด้วยค่ะ ในห้องส่วนใหญ่หนูจะแค่แบบเข้าไปจดเฉลยออกมาใช่ไหมคะ
เข้าใจ
อาจารย์ก็ควรจะแบบจะอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พออ่านเสร็จก็ลองทำว่าเข้าใจที่อ่านหรือยัง
อ๋อโอเคเพราะว่าเข้าใจนะเพราะเห็นกันตั้งแต่รอบสดเลย ในเวลาบางข้อมันตึงมากๆอะเนาะมันอาจจะแบบเออหนูคิดยังไม่ออกนะตอนนั้นน่ะแต่กลับไปบ้านมันไปทำบางอย่างเพิ่มให้มันแม่นยำขึ้นได้ ให้มันเกิดความบรรลุด้วยตัวเองต่อได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีดีดีเออพูดถึงเราเจอรอบสดกันตั้งแต่ตอน
upskill
upskill ด้วยนะฮะแล้วก็ทั้งเตรียมทั้ง M วิทย์ K วิทย์โอเคทีนี้ฟาก M วิทย์แบบประมาณนี้นะ ส่วนของ K วิทย์อ่ะมารีวิวต่อให้อีกสักหน่อยว่าโรงเรียนผู้ซึ่งสุดท้ายแล้วจะเหลือตัวจริงอยู่ 72 คนเนาะแล้วหนูก้าวมาถึงหนึ่งในนั้น1ใน 72 คนมันเป็นเอาความรู้สึกก่อนก็ได้นะ ตอนประกาศมานี่แบบว่าเควิทรู้ผลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนรู้ผลแบบเอาตรงๆแบบรอบสองอ่ะไม่ได้แบบดีใจเท่ากับรอบแรก
เอารอบแรกก็ตื่นเต้นมากๆแล้ว
รอบแรกแบบตื่นเต้นมากๆแต่ว่าแบบพอรอบสองก็แบบตกใจมากกว่า
เออที่มีเราอยู่ใน 72 คนนั้น
มันแบบ
โอเค ทีนี้ไปที่การสอบเลยแล้วกันเนาะว่าเมื่อกี้เราพูดแล้วแหละว่าเลขกับวิทย์เนี่ยนะครับถ้าเทียบทั้ง M ทั้ง K เลยเนี่ยเลขมันดูเก็บได้เห็นชัดกว่า แต่ถ้าเจาะไปที่ความยากล่ะ K วิทย์จะรู้สึกว่าภาพรวมกับ M วิทย์ยากกว่าเยอะไหม
เลขหนูว่ายากกว่า แต่ก็ไม่ได้แบบยากกว่ามากขนาดนั้นมันอาจจะแบบแต่ว่าวิทย์หนูว่าแบบยากกว่าเยอะอยู่
ไม่ได้โดด
เพราะว่าอย่างน้อย M วิทย์มันก็แบบเป็น choice อย่างเงี้ยส่วน M วิทย์มันเป็นเขียน
มี choice
แล้วก็เลเวลความยากของคำถามก็แบบยากกว่าด้วย
บรรยากาศในห้องสอบล่ะจริงๆทั้ง M ทั้ง K มันเป็นศูนย์สอบเนาะของหนูสอบศูนย์ไหนกัน
หนูสอบธรรมศาสตร์ค่ะ
โอเค มันโอเคไหมที่นั่งบรรยากาศนู่นนั่นนี่คล้ายๆเตรียมไหมความรู้สึกก็ได้นะ
หนูว่าเตรียมแบบสบายกว่าคือแบบหนูโชคดีเพราะว่าเตรียมหนูได้แบบโต๊ะ
แต่เควิทมันเป็นเลคเชอร์
ใช่มันเป็นโต๊ะเลคเชอร์
อ่ะทีนี้นอกจาก part วิชาการแล้วอยากจะพาทั้งสองคนไปแบบว่า เปิดเผยชีวิตสักนิดนึงว่า <laughs> พักผ่อนเราคือทำอะไรนะเป็นเด็กติดเกมไหมติดซีรีส์ไหม
เล่นเกมกับดูหนังดูซีรีส์
เล่นเกมกับดูหนังนะฮะครบทุกอย่าง โอเคของเราล่ะ
ส่วนใหญ่อ่านหนังสืออ่านนิยายแบบนั้นนะคะ
อ่านนิยายกับหนังสือเออดูมีการพักผ่อนคนละแบบดีนะอ่ะเล่นเกมอะเกมที่ชอบที่สุดเกมอะไรตอนนี้
ROV ค่ะ
เป็นสาว ROV ซีรีส์ชอบดูแนวไหน
เกาหลีหรือไม่ก็จีนโบราณค่ะ
จีนโบราณด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะของหนู
Lord of Mystery สนุกมากสนุกที่สุดแล้ว
อ่า <laughs> อ่ะทีนี้แต่ว่าเราทั้งสองคนมีวิธีการพักผ่อนที่มันก็เหมือนคนปกติเนี่ยแหละก็คือเรียนและเล่นใช่ไหมเราจะ control ตัวเองยังไงเวลาที่เราจะต้องจัดระเบียบชีวิตเพื่อเตรียมตัวสอบแหละ
ปกติก็แบบว่าตั้งไว้เลยว่าแบบวันนี้ต้องแบบเรียนอันนี้อันนี้ให้เสร็จพอเรียนเสร็จแล้วก็แบบเล่นได้เลยอะค่ะ
อ๋อมีกรอบว่าวันนึงต้องทำอะไรได้บ้าง
ใช่
แล้วหลังจากนั้นโอเคเวลาวันนั้นฉันก็สบายๆอันนี้คือเทคนิคนะอ่ะของฟากเรา
ใช่
อิมเรียนกับเอมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเอมเปิดเรียนอะไรอิมก็ต้องเรียนด้วยอยู่แล้วคือมีเอมเป็นนาฬิกาปลุก
มีเอ็มเป็นนาฬิกาปลุก ความเป็นพี่น้องมันก็ดูดีตรงนี้นะ ก็คือไปเรียนด้วยกันก็มันเหมือนลงอะไรก็ลงคู่เพราะพี่ก็เจอแกก็เจอครอบครัวมาก็ลงคู่มาตลอดแน่นอนว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้เป็นแบบเส้นทางที่สวยหรูตลอดเวลาถูกปะมันต้องมี
ใช่
moment ที่ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 moment ยากๆ moment ที่ fail moment ที่ท้อหรือ moment ที่เรารู้สึกเออมันหนักสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเป็นตอนที่แบบว่าหนูแบบว่าหนูอะเข้าสตรีวิทย์มาใช่ไหม
อ่ะ
แล้วเข้ามาปุ๊บหนูก็สอบตกเลยแบบเทอมหนึ่งมหนึ่งหนูแบบตกแบบระนาวเลยอะ
อ่า
เลขวิทย์ตกหมดเลย
โอเค นี่คือช่วงยุคมืดที่ยากลำบากของเราโอ้ยชัดเจนนะพี่ว่าชัดเจนนะแล้วเราผ่านมันหรือดึงตัวเองออกจากตรงนั้นได้ยังไงบ้าง
อาจจะเพราะแบบเทอมหนึ่งหนูก็แบบยังแบบปรับตัวไม่ได้ด้วยอะไรอย่างงี้แล้วพอมัน fail หนูก็แบบนั่นไปเลยเพราะฉะนั้นพอเริ่มเทอมสองก็แบบว่าตั้งใจเรียนมากขึ้น
อ่ะของป้าคุณน้องอิ่มบ้างล่ะ มีอะไรยากๆได้หมดเลยนะทั้งเรื่องเรียนเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรก็ได้ครับ
ก็สอบตกครั้งแรกเหมือนเอมเพราะว่าเข้าไปก็เรียนอยู่ด้วยกันก็เอมไม่ทำอิมก็ไม่ทำก็ไม่มีใครทำ
โอเค ก็เลยตกพร้อมกันเป็นเพื่อนที่เป็นพี่น้องกัน <laughs> จะเรียกว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้คือพร้อมกันเลยเหรอเทอมแรก
ใช่
แล้วก็รูดเลยเหมือนกัน
หนูตกเยอะกว่า
หนูตกเยอะกว่าเขาด้วยเอามีการขิงนิดนึง
เพราะของเอมคือเอมแบบตื่นไม่ทันเข้าสอบด้วยซ้ำอ่ะ
โอเค
มันแบบเรียนออนไลน์ด้วยมันก็
อ๋อช่วงออนไลน์นี่หว่าใช่ใช่ใช่เออพูดถึงแบบยุคที่เราเจอปัญหานู่นนี่นั่นสำหรับเราสองคนอะไรที่คิดว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่ากันระหว่างออนไลน์กับ
ใช่
onsite
onsite ค่ะหนูคิดว่าคนที่แบบเรียนออนไลน์ได้ดีต้องแบบมีวินัยในตัวเองสูง
<laughs> ซึ่งหนูชอบมีคนมากำกับหน่อยมาเจอหน้ากันหน่อยน้องอิมว่าไงเหมือนเอมไหม
ใช่
อิมก็ว่าเหมือนเอมค่ะเพราะว่าเรียน onsite ก็ได้ interact กับคุณครูด้วย
อืมโอเคนะครับทีนี้ขอเริ่มไปที่ฟากน้องอิ่มก่อนแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลือก TU หรือ MWIT ครับตัดสินใจยังไงเอ่ย
เลือก MWIT ค่ะ
โอเคพี่จะไม่พูดว่าโรงเรียนไหนดีกว่ากันเพราะว่าแต่ละโรงเรียนมันมีข้อดีที่เหมาะกับแต่ละคนทำไมเป็น MWIT สำหรับหนู
เพราะว่าคุณนาบอกด้วยแล้วก็
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็แบบอยากให้เข้า MWIT มากกว่า
อืม
ของหนูก็แบบ
น้องเอม
คล้ายๆกันค่ะ
เลือกอะไรก่อนระหว่าง TU MWIT KVIS อ่ะคำตอบคือ
เควิทค่ะ
โอเคอุตส่าห์ฝ่ามาถึง 72 คนได้นะ <laughs> เอาอันนี้แหละอ่ะแล้วเหตุผลคล้ายๆกันแล้วหนึ่งมีรายละเอียดยังไงบ้าง
ครอบครัวก็คือเหมือนแบบเชียร์เควิทด้วย แล้วก็
อืม
แบบหนูก็แบบไปเห็นโรงเรียนแล้วก็รู้สึกว่าแบบ facility มันดีด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อโดนป้ายยานี่เอง แต่ว่าเคยไป open house ของเควิทสิ
ใช่ค่ะ
โอเค โดนดึงดูดด้วยแบบว่าระยองนะฮะ และแบบว่า campus เขามาดูแบบนู่นนี่นั่น
อืม
ทีนี้แน่นอนแหละอยากให้ฝากให้กำลังใจกับน้องๆรุ่นต่อไปสักนิดหนึ่งเนาะเราสองคนเนี่ยก็เป็นเด็กสายชิลไม่ได้แบบเรียนจ๋าขนาดนั้น แล้วก็มีช่วงที่แบบอาจจะยากลำบากและดึงตัวเองขึ้นมาในช่วงออนไลน์คาบเกี่ยว onsite นะฮะ
หนูคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบอยากเข้าจริงๆอะไรอย่างงี้มันก็แบบไม่มีว่าแบบสายเกินไปอะค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้แบบเริ่มติวเร็วเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงที่ติวก็คือแบบตั้งใจ ถ้าสมมติว่าแบบอยากเข้าจริง ๆ ก็คิดว่าแบบก็น่าจะทำได้อะค่ะ
อ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำโจทย์เยอะๆ
อืม
เรียนพิเศษแบบตั้งใจเรียนในห้อง เดี๋ยวก็ทำได้เองค่ะ
ไปเถอะค่ะเดี๋ยวมันก็จะดีเอง ภาพวันที่ติดมันรออยู่ exclusive นิดนึงสำหรับบอกว่าน้องๆว่าที่สตรีวิทย์รุ่นต่อๆไปด้วยแล้วกันว่ามีอะไรอยากฝากถึงน้องๆบ้างครับ
ก็อยากจะฝากว่าทุกๆ คนก็เคยทำผิดเหมือนกันก็คืออย่างพี่อ่ะก็เคยสอบตกเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบยังได้เข้าโรงเรียนที่ตัวเองอยากเข้าเพราะฉะนั้นอ่ะทุกๆ คนถึงแม้ว่าแบบอาจจะรู้สึกว่าตอนเนี้ยเข้าไม่ได้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็ขอให้แบบลองพยายามดูก่อน คิดว่าถ้าพยายามจริง ๆ ก็จะได้รับผลที่ดีอะ
โอเคครับ อันนี้ก็เข้าสู่ช่วงพี่ป่านทำตามสัญญานะครับ เพราะว่าสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะฮะมวลมหาประชาชนแบบว่า 60 ล้านชีวิตคาดหวังว่าไหนฮะที่บอกว่าให้รางวัลนะให้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรอย่างนี้ด้วย ตอนนั้นเนี่ยพูดไปเนี่ยก็ต้องถือว่ารักษาคำพูดแน่นอน <laughs> ก็จริงๆให้ดีขึ้นตอนนั้นสัญญาแค่ว่าให้สปาเท้านะ อันนี้เป็นแบบว่าจะไปนวดตัวก็ได้ จะไปทำทรีทเมนต์อะไรก็ได้หัวจดเท้าเนี่ยเลือกเอานะ ก็มี voucher ให้อยู่ในนี้กับทั้งพวกเรานะครับ โอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ทั้งสองคนนะครับ ก็ดีใจด้วยมากๆ ขอให้แบบว่าติดและสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปต่อ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะทั้งน้องอิ่มน้องเอมนะฮะสำหรับการมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับ แล้วก็ใครที่มีแรงบันดาลใจอยู่พี่เชื่อว่าชื่อบนบอร์ดนะชื่อบนไฟล์ PDF ก็ได้นะ <laughs> รอพวกเราอยู่ถ้าเราความพยายามเราไปถึงพอนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้ทางบ้านสอบติดในเป้าหมายที่อยากจะได้ตามที่ตั้งใจทุกคนสาธุ99บ๊ายบายครับสวัสดีครับ